สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่30เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ คอลัมน์นี้อยู่ในไทยโพสต์อย่าลืมนะครับว่าถ้ายังมีวางจำหน่ายเนี่ย หาซื้อมาอ่านได้นะครับเพราะว่าข้างในยังมีเนื้อหาอะไรเยอะแยะเลยที่น่าสนใจนะครับ วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่าสัพพี 'ส่งท้าย' ปี 2566เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ไปกันหมดแล้วครับหมายถึงกรุงเทพนะครับ คือไปกันหมดเลยจนกรุงเทพเนี่ยหลวมจนรู้สึกว่าเหงาเลยนะครับ เหมือนเราถูกทิ้งอยู่คนเดียว ทำนองนั้นแหละแต่ความจริงเนี่ยผมแอบยิ้มนะ ดีครับดีไปกันให้หมดเลยถนนเมืองกรุงมันจะได้พักหายใจกันสักพักหนึ่งหลังจากที่โดนมอเตอร์ไซค์ยันรถบรรทุก20ล้อ30ล้อเนี่ยรุมบดขยี้บี้ทับกันมาทั้งวันทั้งคืนเรียกว่า สาหัสกว่าทาสตีนตบปี5253หรือไม่ก็ทาส3นิ้วปี6364ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังทยอยกันเป็นศิลปินเดี่ยวหน้าบัลลังก์แล้วนะครับ ในขณะที่ไอ้ตีหัวตั้งกับศาสดาจอมเพี้ยนนี่ก็หลบมุมจิบไวน์อึกละ 3,112 บาทด้วยกัน วางแผนส่งคนแทรกซึมเข้าทุกองค์กรที่มีการเลือกตั้งในทุกระดับทั่วประเทศ ตามยุทธศาสตร์มอด มอม้าออ่างดอเด็กมอดเนี่ยมันจะชอบหลบในใช่ไหมครับหลบในชัยชอนกัดเนื้อไม้วางไข่แล้วก็ขยายพันธุ์ กว่าที่เจ้าของบ้านจะรู้ตัวและไหวทันเนี่ยมันก็พรุนไปทั้งหลังรอจะพังอยู่แล้วนะครับ โอเคผมยอมรับได้ครับ ไม่ว่าสังคมไหนในความเป็นคนที่เท่ากันเนี่ยใครฉลาดแล้วก็ล้ำลึกกว่าคนนั้นก็ชนะไป ส่วนใครที่เขาและก็ตื้นเขินกว่าคนนั้นก็เทียมแอกขี้ข้าขยื่นตีนใต้ความคิดของเขาไปนะครับ พุทธศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ของผู้มีปัญญาเท่านั้นที่จะเข้าถึง คนไทยส่วนใหญ่เป็นพุทธก็จริงแต่ว่าเนื้อแท้เป็นพุทธในสำมะโนครัวมากต่อมากนะครับ เหตุนั้นแหละครับการเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นประชาธิปไตยที่กินได้ในสังคมไทยไปอีกนานเลยนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าคนที่ประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นระดับประเทศทำไมถึงได้คนอย่างนี้ทำไมได้ประวัติอย่างนี้มาบริหารประเทศตลอดกาล อย่างเช่นยิ่งลักษณ์อย่างนี้ชัชชาติอย่างนี้เศรษฐาอย่างนี้ต่อไปก็อาจจะมีธนาธรอาจจะมีปิยบุตรอาจจะมีพนิกาอาจจะมีอมรัตน์อาจจะมีพิธาอุ๊งอิ๊งกระทั่งรักชนกและก็ท่านโอ๊กอางเนี่ยนะครับ งามพร้อมทุกคนในเมื่อประชาชนเนี่ยเลือกมาเพราะว่าเราต้องเข้าใจนะครับในระบอบประชาธิปไตยเลือกตั้งเนี่ยคุณภาพคนที่ได้รับเลือกตั้งจะสะท้อนคุณภาพของคนที่เลือกตั้ง เพราะฉะนั้นคนเลือกกับคนที่ได้รับเลือกมันก็คือดัชนีบ่งบอกคุณภาพของประเทศเช่นกันนะครับ เหตุนั้นเนี่ยไม่ต้องตอบใช่ไหมครับว่าปัจจุบันณวันนี้คุณภาพประเทศไทยอยู่ในระดับไหน ก็ระดับปลวกขยายพันธุ์นั่นแหละครับการเรียกร้องประชาธิปไตยโดยอ้างประชาธิปไตยยึดการเลือกตั้งเป็นสัญญาประชาธิปไตยเพราะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยศรัทธาเข้าถึงประชาธิปไตยไม่ใช่หรอครับไม่ใช่หรอกครับ ในสังคมใต้กะโหลกอับชื้นไม่รับแสงส่องเนี่ยนะครับ ปลวกมันชอบหยอดไข่ขยายพันธุ์ประชาธิปไตยเดมาก๊อกประชาธิปไตยเดมาก๊อกก็คือประชาธิปไตยรวมแก๊งลากไป ในขณะที่พวกนิยมประชาธิปไตยกินได้เนี่ยจะยึดหลักถ้าเงินไม่มากาไม่เป็น ก็เป็นช่องให้พวกประชาธิปไตยเดมาก๊อกเนี่ยรวมตัวกันเป็นขบวนการแม้ไม่มากแต่มากกว่าพวกที่มากแต่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์นะครับ และพวกเดมาก๊อกที่น้อยแต่มากก็ชนะไปแล้วก็อ้างว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกผมเข้ามา สังเกตได้ครับว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่าง จะลากไปลงระบบเลือกตั้งกระทั่งจะให้เลือกผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับเพราะกลุ่มคนที่ฉลาดและล้ำลึกกว่าเขาเห็นช่องแล้วว่าในสังคมที่ฉลาดแค่ไถมือถือเนี่ย อะไรที่มันเลวสุดขั้วชั่วสุดขีดมันจะยึดครองพื้นที่สมองกลวงๆแล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเท่ว่าเป็นของใหม่ทางความคิดที่สังคมเนี่ยเปิดรับกัน ก็ดูนะครับขนาดป้าแตนกับลุงพลสื่อโทรทัศน์ทุกช่องเนี่ยยังแย่งกันเสนอข่าว ดังกับไม่มีจรรยาคิดครอบงำสังคมชาติเป็นธุรกิจสร้างรายได้อย่างน่าอัปยศเลย และเมื่อกระเทาะเปลือกเห็นแก่นสังคมชาติอย่างนี้แล้วเนี่ยแปลกตรงไหนล่ะครับที่จะมีขบวนการ3นิ้วล่มชาติล้มสถาบันเกิดขึ้น หลายประเทศในอาเซียนแล้วก็ในเอเชียที่ล้มแล้วลุกเนี่ยในขณะที่ไทยเราลุกไม่เคยล้มนะครับเราลุกแต่ไม่เคยยืนได้สักทีหนึ่ง ในขณะที่ประเทศที่เขาล้มอย่างเกาหลีใต้อย่างไต้หวันอย่างญี่ปุ่น อย่างสิงคโปร์เวียดนามเนี่ยเขาเคยล้มชนิดพังราบมาก่อนนะครับแล้วเขาก็แปลงเอาความเจ็บปวดร่วมกันของคนในชาติเนี่ย มาเป็นพลัง มาร่วมแรงร่วมใจมาร่วมกันเสียสละรวมศรัทธาในความเป็นชาติสร้างประเทศที่พังราบขึ้นมาใหม่ ย้อนกลับไปเมื่อ60ปีเนี่ยนะครับประเทศเหล่านั้นเนี่ยคือนรกบนดิน ในขณะที่ไทยเราคือสวรรค์บนชั้นฟ้านะครับ และย้อนมาวันนี้ประเทศเหล่านั้นด้วยพลังเจ็บปวดร่วมกันเขาช่วยกันพลิกนรกเป็นสวรรค์ส่วนของเราเนี่ยประเทศก้าวไปอีกขั้นหนึ่งสู่สวรรค์ของการคอร์รัปชันและก็การรับจ้างนอกชาติล่มบ้านล้มสถาบัน แถมยังเกิดสวรรค์บนดินขึ้นมากลางกรุงอีกต่างหากที่เรียกกันว่าวิมานรอยัลสวีทชั้น 14 ซึ่งเป็นที่สถิตของนักโทษเทวดาณชินวัตรนั่นแหละครับ เป็นประชาธิปไตยน้ำมนต์ในกระถางน้ำล้างเท้าอย่างนั้นจริงๆมาค่อนศตวรรษแล้วนะครับดำปีเลยเต็มไปด้วยไอ้ตัวร้อยขาสังคมเขาก็ยังกรอกใส่ขวดไปกินไปดื่มไปบูชาบอกว่านี่แหละเป็นน้ำประชาธิปไตยกินก็ได้ล่มชาติก็ได้ขลังที่สุด ดีแฮะ ในหมู่คนเขามีเขามากกว่า ยุคลุงตู่สีเขียวตลอดสาย59 บาทบอกว่าแพง แต่ตอนนี้นับตั้งแต่วันที่2มกราคม2567เป็นต้นไป62 บาทรับได้ครับไม่แพงไม่แพงเลยเพราะว่าชัชชาติกับเศรษฐาคือประชาธิปไตย คุณภาพของประเทศที่เลือกกันมากับมือนะครับ เอาละครับวันนี้นิ้วของผมเนี่ยมันอาจจะพาจิ้มแป้นคอมตรงไหนผมก็ไปของผมตามเรื่อยเปื่อยนะครับอย่าถือสากันนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะคุยอยู่คนเดียวอ่านอยู่คนเดียวก็เป็นได้เพราะว่าท่านคงจะไปปีใหม่ไปไหนต่อไหนกันแล้วนะครับเห็นข่าวบอกว่าสายเอเชียไปเหนือ สายมิตรภาพไปอีสานเนี่ยรถเป็นตะขาบเลื้อยตามกันยาวเป็น10กิโล20กิโลเลยนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับขาไปอะไรอะไรมันก็สนุกเท่านั้นแหละครับยิ่งช้ายิ่งปลอดภัยช้าหน่อยแต่ถึงจุดหมายปลายทางแน่ที่สุด ไปเร็วแล้วลงข้างทางไม่เอานะครับไม่เอา ผมเห็นในโซเชียลมีบางคนก็โพสต์บอกว่าจะไม่แวะเติมน้ำมันไม่เข้าห้องน้ำปั๊มยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นายะมาเติมน้ำมันไม่เต็มลิตรบ้างอะไรบ้างโธ่แวะเถอะครับไม่เติมก็ไม่มีใครว่าแต่ถ้าไม่ฉี่และจะว่าผมไม่เตือนอั้นไว้นานๆเนี่ยน้ำกระเพาะปัสสาวะไปเบียดทับไตนะครับเรื่องง่ายๆตัวเองนั่นแหละทำให้มันยากขึ้นมา มันจะเจ็บปวดทรมานถึงตายเอาง่ายๆนะครับขอร้องเถอะครับอย่าประชดด้วยวิธีนี้เลยขอบอกนะครับไอ้เรื่องน้ำมันไม่เต็มลิตรเนี่ยผมเคยเจอมาก่อน แล้วผมก็สงสัยเหมือนกันสอบถามผู้รู้เขาบอกว่าไม่ใช่เพราะว่าเขาเติมไม่เต็มลิตรนะครับเขาอธิบายว่าส่วนใหญ่เติมน้ำมันปุ๊บเนี่ยจะสั่งเด็กเต็มถัง เด็กเขาก็เอาหัวจ่ายเนี่ยมาจ่อแล้วก็กดปล่อยน้ำมันเข้าไปเราก็นั่งดูตัวเลขว่ากี่บาทกี่ลิตรแล้ว เวลาจะเต็มถังสมมติ998 บาท พอ990เนี่ยเด็กก็จะกดทีละจิกทีละจิกจนถึง 1,000 บาทก็หยุดแล้วก็ปิดฝาถังน้ำมันที่รถ ถ้าเกิดสังเกตให้ดีนะครับจะเห็นว่าตัวเลขจำนวนน้ำมันเนี่ยเขาบันทึกจากต้นทางคือจากถังใต้ดินไปสู่ตัวมิเตอร์บันทึกจำนวนไปสู่สายหัวจ่าย นั่นคือน้ำมันที่เติมลงถังรถกับน้ำมันที่ส่งผ่านมิเตอร์สู่สายจ่ายเนี่ยมันจะมีส่วนต่างกันอยู่ เขาเรียกว่าน้ำมันค้างสาย เพราะว่าที่จ่ายมาจากถังต้นทางเนี่ยมันครบลิตรนะครับ แต่พอเดินมาตามสายหัวจ่ายขณะกดจ่ายน้ำมันมันก็ไหลเรื่อยๆพอกดหยุดเพราะว่าเต็มถังน้ำมันที่ออกมาแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็ค้างอยู่ในสาย มันก็เลยเป็นเรื่องน้ำมันไม่ครบลิตรขึ้นมา ที่หลังเนี่ยผมก็เลยแก้ปัญหาเรารู้นี่ครับว่ารถเราเติมเต็มถังในกี่ลิตรใช่ไหมครับสมมติ20ลิตรจากที่เคยเต็มถังก็บอกว่าเอา15ลิตรก็พอทีนี้แหละ15ลิตรคือ15ลิตรเพราะ15ลิตรเป๊ะเด็กก็หยุดถังยังพร่องอยู่จึงไม่มีจิ๊กจิ๊กแบบคะยั้นคะยอให้เต็มทีละบาท2บาทอีกไม่มีนะครับ อ่ะก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังกันแล้วกันนะครับเชื่อหรือไม่เชื่อไม่ว่ากันหรอกครับเพราะว่าผมไม่เคยเอาเครื่องเนี่ยไปวัดตอนเติมน้ำมันแต่ละครั้งสักทีหนึ่ง เพียงแต่คิดตามทฤษฎีการลักน้ำตอนน้ำมันรถหมดกลางทางดูดจากอีกคันหนึ่งไปเติมอีกคันหนึ่งมันก็ไหลเองแล้วตอนหยุดมันจะเหลือส่วนหนึ่งค้างอยู่ในสายแค่นั้นเอง ปั๊มน้ำมันยุคนี้เนี่ยนะครับการขายน้ำมันเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องธุรกิจบริการไปแล้วนะครับเพราะว่ากำไรมันแทบจะไม่มีเลย อย่างปั๊มปตท. OR เนี่ยเขาขายอาหารขายกาแฟอเมซอนบริการความสะดวกสบายขายสินค้าชุมชนปีปีนึงเนี่ย ได้กำไรมากกว่าขายน้ำมันนะครับ ไอ้เรื่องน้ำมันปั๊มถ้าจะโกงมันโกงยากครับไม่คุ้มหรอกครับเพราะว่าทางการเนี่ยมีมาตรการควบคุมแล้วก็ตรวจสอบกันละเอียดยิบเลยถึงได้เป็นร้อยล้านพันล้านก็ไม่คุ้มที่จะต้องเสี่ยงกับการเสียชื่อเสียความน่าเชื่อถือไป เพราะว่ากว่าจะสร้างชื่อสร้างแบรนด์มาได้เนี่ยเขาต้องใช้เงินเป็นแสนล้านนะครับ เอาละครับพรุ่งนี้31ธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอส่งวันนี้เลยก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับ2567ปูนปูน